วันนี้เป็นปลาเหยื่อครับผมจะตกปลาเหยื่อหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย หลุดไปแล้ว
เร็ว
เบาไปแล้วอ่ะเบาเลยอ่ะ อ๋อโอ้ นี่อะไรนะ นี่ปลาอะไร
ปลาผีเสื้อ
ใช่อ่ะ
โชว์นะครับ ปลาผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอครับ ปลาสวยครับตัวนี้ เห็นไตบอกเป็นปลาผีเสื้อ ตัวจะออกเป็นออก สีน้ำตาลนะดูครีบหลังครับครีบหลังก็จะเป็น ออกเหลืองๆนะฮะเหลืองๆส้มๆนะครับ ลูกตาโปนนะฮะแล้วก็มีครีบครีบจะออกขาวๆ นะฮะ สวยงามนะถ้าทรงคล้ายๆปลาหมอโค้หรือปลาหมอทั้งเหยียบนะฮะ ตัวหนาดฝ่ามือเดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยดีกว่าเพราะว่า ให้มันนี่ตัวนี้ก็จะมีครีบข้างด้วยสวยดีครับ
โอเคปล่อยนะครับ
ผู้แพ้ไม่ต้องตายเสมอไปนะครับก็ที่เขาว่ามา สวยงามลูกไปฟรุ้ง